แพทย์
อืม
รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรายอมรับในความเป็นจริงเรายอมรับแบบจริงๆ
บอกเขาแบบนั้นไป
เราก็บอกว่าพี่เออหนูป่วยแล้วนะสิ่งที่เราได้กลับมาคือพี่อยากเลิกกับเธอตั้งนานแล้ว
อืม
ประเทศต่อไปไม่ต้องไปต่อด้วยกันแล้วนะเธอกลับไทยไปเลย
อืม อืม
แล้วเนี่ยก็เลยแบบว่า แล้วมัลดีฟอะที่จองไว้
จะจะไปด้วยกันเออ
วันครบรอบเราเป็นคนบอกเขาว่า เราเป็นคนจองเราเป็นคน plan ทริปเองทุกอย่างมัลดีฟเราเป็นคนจัดการ
อ่า อืม
เราอยากทำให้ เพราะว่ามันเป็นวันครบรอบ
อืม
วันที่เจ็ด
อืม
แล้วก็ ก็ก็อยากทำให้ครั้งหนึ่งก็อยากเป็นแฟนดีๆสักครั้งให้ใครในชีวิตอ่ะแต่ว่า
เออ
พอเป็นคนดีแล้วไม่ชอบกันหรองง
อืม แล้วแล้วยังไงอะเขาก็ปล่อยให้เรากลับเลยเหรอ
เราก็บอกว่า แล้วมัลดีฟมายังไงหรอ คือถามทั้งๆที่ เหมือนรู้คำตอบอยู่ในใจอะ
อืม
มัลดีฟไม่ไปแล้วนะ
อืม
เธอเอาเพื่อนไปแทนเลย
อืม
พี่ไม่อยากไปเรารู้สึกพังทลายนะเพราะว่าทริปเนี้ยเรา
ตั้งใจ
มันคือที่ของคุณ
อืม
เราเราเราแผนมาให้คุณ ทุกอย่างความตั้งใจเนี่ยเราทำมาให้คุณแต่ว่า คุณขยี้มันซะเละเลยอะ
อืม
<laughs> ก็ได้แค่นิ่งแล้วก็ รู้สึกว่า โอเคอะถึงเวลานัดหมอพอดีก็ โอเคฮึบ
พาเขาไป
ไปต่อ ถึงเวลานัดแล้วนะ
เมื่อกี้มึงชี้อะไร
นาฬิกาหมายถึงว่า
ไม่มีนี่
ไม่ใช่ตอนนั้นกูใส่นาฬิกา
อ๋อ นึกว่าหลอนเลยเฮียชี้มั่วแล้ว
เออก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถึงเวลานั้นแล้วนะ
อืม
อ่ะไปจริงๆกูก็ต้องทำเรื่องกับเขากูจะแบบ
ทำอะไรตอนแรกทำอะไร
ทรีทเมนต์เลเซอร์
อ่า
ก็รอให้เขาเข้าห้องไปก่อน
อืมระหว่างเขาเข้าห้องทำอะไรร้องไห้
เพราะว่าเรา อยากเหมือนแบบเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาแบบ nice แล้วก็ปกติดีไง
อืม
เราอยากแบบเห็นภาพความทรงจำเขาที่เขาแบบ smile ให้เรายิ้ม
อืม
เออแล้วก็ปิดประตูห้องเออโอเคงั้นอย่าลืมเอาของไปเก็บนะโอเคปิดประตูมาแล้วเราก็จองตั๋วเครื่องบิน
กลับเลยเหรอ
กลับไทยเดินไปเอากระเป๋า
เราได้บอกเขาว่าไม่กลับเลย
กลับเลย
อ่า
ไม่เคย
เขาก็ไม่รู้เขาก็ทำหน้า
เขาไม่รู้
อ่าเรากลับเลย
ร้องก็ร้องไห้ตลอดทางไม่ไหวเลย
เรา
แล้วก็ไปเป็นแพนิคอยู่บนเครื่องบิน
แล้วได้ได้บอกเขาไหมว่าจะกลับ
ไม่ได้บอก
แล้วเขาตามไหม
เขาโทรมาตอนที่ออกมาจากห้องอันนั้นแล้วก่อนตอนที่กูกำลัง boarding กำลังจะขึ้นเครื่อง
อืม
แต่คือตอนนั้นแบบรับสายก็ไม่ไหวอ่ะเพราะว่ากลัวว่า เอาตรงๆสถานการณ์ตอนนั้นนะกลัวว่าจะโดนด่าอะไรอีกหรือเปล่า
อืม
หลอนกลัวว่า กลัวว่าจะทำพัง ไม่ได้รู้สึกโกรธเกลียดเขานะแต่แค่รู้สึกว่า ตอนนี้ใจเราไม่ปกติแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเพราะเราหรือเปล่าวะเราโทษตัวเองไงเรารู้สึก
อืม